ศาสนพิธี ตอนคุณค่าและประโยชน์ของศาสนพิธี
ฉันคือ ความพีลาดพีไล ฉันมีดวงใจ ต่างดวงชวาลา ในความมืดมิด ฉันคือชีวิตที่แจ่มจ้า แสงเทียนกลางใจ เปล่งประกายอันชื่นตา มาเถิดเร็วมา ต่อตามดวงชวาลา อาบท้องฟ้าให้เป็นสีทอง
ก็เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ ถือว่าสุดยอดนะครับ ก็ดีใจแต่ทีนี้อาตมาก็เป็นชาวกัมพูชา ตรงนี้ถ้ามีโอกาสตรงนี้ต่อไปเขาก็พยายามที่จะชักชวนแล้วก็จะแนะนำญาติโยมหรือก็จะเอาหลักเกณฑ์ดีๆเหล่านี้จะไปปฏิบัติสำหรับตัวเราเองด้วยแล้วก็เพื่อสังคมของเรา
ปลื้มปิติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ รอคอยวันนี้ทั้งปีครับ วันแห่งบุญใหญ่ ที่เราจะได้มาสร้างบุญสร้างกุศลกันที่ลานธรรม มหาธรรมกายเจดีย์นะครับ และสิ่งที่เราเห็นรอบๆตัวก็เป็นสิ่งที่ปรารถนาอยากจะเห็นให้สำเร็จ ขึ้นมาอย่างอัศจรรย์นะครับ คือมหาวิหารคต แล้วพวกเราจะได้ปฏิบัติธรรมร่วมกับ พุทธบริษัทสี่อีกจำนวนนับแสนเป็นล้านคนนะครับ
สิ่งที่เราเห็นอยู่วันนี้นะครับ งานก่อสร้างก็คืบหน้ากันไปแล้วเนี่ยประมาณ 80-90% แล้วนะครับ เราก็เหลือแค่วิหารคตเท่านั้นเอง ที่เราจะต้องทำให้สำเร็จนะครับกุศลบุญที่พวกเราทุกคนนะครับ ได้ตั้งใจกันเต็มที่นะครับ ผมคิดว่างานก่อสร้างก็คงจะสำเร็จสมบูรณ์ตามที่ตั้งใจไว้ทุกประการครับ
คำสอนที่สำคัญที่สุดขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือการ บำเพ็ญทาน การรักษาศีล แล้วก็การทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก็คือทานศีลภาวนาเนี่ยเป็นวันสำคัญวันนี้จะได้ตอกย้ำว่าทุกคนต้องปฏิบัติ ให้เป็นจริงให้ได้ ครอบครัวตัวเอง แล้วก็สังคมประเทศชาติก็จะมีความสุขความเจริญ มีความสงบร่มรื่นค่ะ
ประทับใจนะครับที่วันนี้ครอบครัวผมทั้งครอบครัวได้มีโอกาสมาร่วมในพิธีที่ยิ่งใหญ่ทางพุทธศาสนาเป็นความประทับใจครั้งหนึ่งในชีวิตเลยครับ
ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรม ทางศาสนาในครั้งนี้ที่วัดธรรมกายนะครับ รู้สึก ประทับใจแล้วก็รู้สึก ถึงความงดงาม
อยากฝากให้คนรุ่นใหม่นะครับ ช่วยมาสืบสานวัฒนธรรมที่ดีงามของ คนพุทธเรานะครับ
รู้สึกตื่นตาตื่นใจครับ มาครั้งแรกครับ ก็คงมาต่อไปทุกปีครับ เพราะว่าไม่เคยเห็นอะไรที่มันพร้อมเพรียงกันขนาดนี้มาก่อน
วันนี้ก็จะเห็นนะครับว่า เป็นเรือนแสนนะครับที่มา ร่วมบุญครั้งนี้แล้วก็งดงามมาก ปีหน้าน่าจะได้เห็น ความมหัศจรรย์ที่ไม่ใช่เรือนแสนอีกต่อไปเป็นเรือนล้านนะครับเป็นเรือนล้าน สาธุชนได้มา ร่วมรับบุญเป็นเรือนล้านในปีหน้านะครับ
ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกๆท่านเลยนะคะที่ได้มีโอกาสชม DMC นะคะว่าได้เห็นแล้วภาพที่ปรากฏออกไปเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนแล้วสิ่งที่หลวงพ่อทำเนี่ยก็เพราะว่าเพื่อให้คนนับล้านนับล้านคนนะคะมากกว่านั้นด้วยซ้ำได้มีโอกาสได้เข้าถึงพระพุทธศาสนา ดังนั้นมหารัตนวิหารคตเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่จะรองรับตรงจุดนั้นในการที่จะประกอบพิธีสำคัญร่วมกันก็อยากให้ทุกคนได้มีโอกาส นะส่วนหนึ่งของชีวิตนะคะได้มีโอกาสร่วมในบุญใหญ่ในครั้งนี้เกาะบุญหลวงพ่อไปด้วย
มีประชาชนมาร่วมทำบุญ ในวันมาฆบูชา เป็นแสนแสนคนนะครับบ่งบอกถึงว่าประเทศชาติ ของไทยเรานั้นจะมีแต่ความสงบร่มเย็นรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลนะครับ
ชาวไทยทุกคนนะคะไม่ว่าจะศาสนาพุทธหรือศาสนาอื่น ๆ ที่เกิดอยู่บนผืนแผ่นดินไทยนะคะขอให้ทุกๆคนได้รับอานิสงส์ผลบุญของเราทุกคนค่ะ
ผมเห็นว่าเป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบต้นบุญ ต้นธรรมที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เป็นเครื่องยืนยันว่าประเทศไทย จะมีความสุข ความเจริญ มีสันติภาพ มีสันติธรรม
ผมเองก็รู้สึกเกิดปิติแล้วก็ เกินคาดนะฮะแล้วก็อยากจะให้วัดเนี่ยได้จัดงานเช่นนี้เป็นตัวอย่าง แล้วก็อยากจะให้มีการถ่ายทอดไปทั่วประเทศนะครับก็จะได้เห็นว่าเป็นชาวพุทธเนี่ยสามารถมีการจัดงานที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็เกิดปิติเกิดศรัทธาให้กับชาวพุทธนะฮะเป็นตัวอย่างที่ดีที่ทำให้ชาวพุทธเนี่ยน่าที่จะ ยึดหลักพระธรรมคำสอนของพุทธองค์นะครับให้สืบเนื่องต่อไปตราบนานเท่านาน
กัลยาณมิตรผู้นำบุญ เฉลิมฉลองศักราชใหม่ ด้วยเพลงสุขสันต์วันปีใหม่ ขับร้องนำโดยวงดนตรีปัญจสิขะอย่างสดชื่นเบิกบานใจ ในการย่างเข้าสู่วันแรกของปี
สุขสันต์วันปีใหม่ ด้วยความใสที่สร้างไว้ในดวงใจ ขอมอบให้ทุกคนด้วยจริงใจ ตลอดปีตลอดไปจงสุขสันต์
เกิดมาสร้างบารมีจำได้ไหม ตั้งแต่วันปีใหม่สร้างทุกวัน ให้ดวงใจสดใสงามเชิดชัน จนถึงวันวันนั้นวันปรีดา
ใหม่นี้บุญบารมีช่วย ให้หล่อให้สวยรวยฉลาดสมปรารถนา มีสมบัติเต็มแผ่นดินจนท่วมฟ้า ไร้โรคาสุขสันต์กันทั้งปี
สุขสันต์วันปีใหม่ สมบัติใหญ่ไหลมาทุกนาที ได้เห็นธรรมกายใจสุขี ปีใหม่นี้จงมั่งมีกันทุกคน
พุทธศักราช 2547 เปิดฟ้าใหม่ เราจะสั่งสมบุญกุศล ทั้งทาน ศีล ภาวนา ให้ต่อเนื่องตลอดทุกวัน พร้อมทั้งจารึกลงในปฏิทินประวัติศาสตร์ ดังโอวาทของพระราชภาวนาวิสุทธิ์
มาสร้างบารมีจำได้ไหม
เมื่อย้อนเปิดดูเมื่อใด ก็นึกถึงความทรงจำที่ดี
ตั้งแต่วันปีใหม่สร้างทุกวัน
ในการสร้างบุญบารมีที่ผ่านมา
ให้ดวงใจสดใส
ยังความปีติใจ
งาม
เบิกบานใจทุกช่วงเวลา
จนถึงวันนั้นวันปรีดา
ปีใหม่นี้บุญบารมีช่วย ให้หล่อให้สวยรวยฉลาดสมปรารถนา มีสมบัติเต็มแผ่นดินจนท่วมฟ้า ไร้โรคาสุขสันต์กันทั้งปี สุขสันต์วันปีใหม่ สุขสันต์วันปีใหม่
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ